สวัสดีค่ะพบกับช่องนาข้าวหอม วันนี้หนูช่วยช่วยกันดำนาค่ะ
โอ้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แล้วหนูทำเป็นไหมคะ
ทำเป็นค่ะ
โอ้โห
พ่อสอน ตอนที่พ่อสอนมาดูกันเลย
อ่า ไปยังพอแล้วมันอยู่แล้ว
ไปฟังไหนต่อ
นี่เอาตรงนี้ถอยหลัง อ่าลงเลย
หนูเก่งไหมคะทุกคน
เออใส่เสื้ออะไรเนี่ย
รักพ่อที่สุด
นี่ mini heart หน่อย mini heart นี่ mini heart อันนี้ นี่จุ๊บ อ่า
รอดูนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ไม่มีใครสอนนะคิดแบบท่าเอง
คิดเองเลยใช่ไหมคะท่านี้ เหนื่อยไหมคะดำนาเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะจะเป็นลมแล้ว
เหนื่อยมากเลย โอ้ปวดหลังไหม <laughs> เห็นไหมกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เห็นไหมคะ หนูต้องกินข้าวให้หมดจานใช่ไหม ไหนลองท่องเวลากินข้าวท่องยังไงคะเวลากินข้าว
อาข้าวอย่าหกไม่ตกสักเม็ดสาวนาเหนื่อยเม็ดปลูกข้าวให้เรา ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้างและของมีค่าทุกคนอดอยากมีมากหนักแต่สงสารปัญญาเด็กตาดำๆ
<laughs> ฉะนั้นเราอย่ากินข้าวเหลือทิ้งขว้างใช่ไหมคะ อืม ดีไหมมีข้าวกิน เราไม่ต้องไปซื้อข้าวเขากินเลยนะ
ดูสิ
พี่หอมไหนคะ โอ้ นี่เห็นไหมเราดำเยอะมาก <laughs>
หนูดำเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่เอามุด ไม่เอาหน้ามุดลงไปล่ะ
โอ้ย คนละดำแล้ว อันนั้นมัน ดำน้ำ <laughs> อันนี้ดำนา
หนูเคยเรียนว่ายน้ำแล้วนะ
จริงเหรอคะ
ใช
ไหน่เอาให้เพื่อนดูหน่อย ตรงนี้เลย นี่ลูกพี่หอมเรียนว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ
อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าดำน้ำ แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าดำนา เข้าใจยังคะ
จำหน้าต้องลืมอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
ทำไมไม่เอา หนูเคยดำหนูเคยดำน้ำหนูดำอย่างเงี้ย
ปุ๊บ โอ้ปุ๊บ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 
หนูหนูไม่ได้ปิดจมูกเลยนะ
อ้าว เหรอคะ
ใช่
เก่งจังเลยค่ะ <laughs>
แต่ตอนนี้ไปอยู่สระสามแล้วอ่ะ
แล้วน้องข้าวหอมล่ะคะ
อยู่สระสองอยู่ด้วยกันเลย เกาะ
<laughs>
ทิบด้วยกันเลย
เหรอคะ
ทำไมแม่เดี๋ยวครั้งหน้าว่ายน้ำเลยจะได้อยู่สระสามอ่ะหนูเดี๋ยวหนูดำน้ำไปหาตาตาปุ้งเลย
โอเค และดาก็คือเพื่อนรักของข้าวหอมนะ
เพื่อนสนิทหนูดูตรงนี้ได้เลย
นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะรีบดำนาให้เสร็จกันก่อนนะ บ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ อย่าลืม
บายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบายบาย จุ๊บจุ๊บพี่ฮา
สวัสดีค่ะ mini heart โอ้โห นี่ big heart <laughs> Goodbye.
Goodbye, see you.